สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้ามนนมสดอยู่แถวเสาชิงช้านะคะ ก็ตอนนี้กินมนนมสดเสร็จแล้วก็ vlog นี้เป็น vlog แรกของเรานะคะ แล้วก็วันนี้มีนัดกับคนพิเศษ ที่บอกเขา
เอ้ย
อันนะคะ
ไหนคนวิเศษอยู่ไหนอ่ะ
ไปกับรถแล้วหรือเปล่า เอาดีๆ
เออ
แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอคนคนนี้ที่ทุกคนอาจจะยังแบบรอดูเขาอยู่นะ เธอ กดอะไรอยู่ตรงนั้น
เสียงสองด้วยเสียงสองด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีเลยค่ะ ว่า วันนี้จะไปไหนเธอ
วันนี้เราก็ว่าจะไป ทำบุญนะ
ทำบุญ
ทำบุญแต่ว่ายังไม่รู้ว่าที่ไหน
แต่ เดี๋ยวตอนแรกเราไปถ่ายรูปที่เสาชิงช้าก่อนโอเคไปกันเลย ผ่าไฟแดงเวอร์ คือผ่าไฟแดงเวอร์ เดินนะคะ
ไปฝั่งนี้
เธอมานี่ vlog เดินนะคะเดินก็คือเดินนะคะ ไหนเสาชิงช้าอยู่ตรงไหน
นู้นอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยแต่ว่าแถวเนี้ยคือสวยเนาะน้องมิว
อะไรนะ
แถวนี้คือสวยนะ เธอสวยปะ วิวข้างทางกับเราอะอะไรสวยกว่ากัน <laughs> ไม่ตอบแสดงว่า มีความสวยอยู่ไหม แดดร้อนมาก เดี๋ยวเราจะหยุดไหว้พระพรหมก่อนนะคะตรงนี้เลยค่ะ อีกนิดนึง แวบๆเดินมาแต่ก็คือไหม้แล้วนะรู้ยัง
มันร้อนมากเลยอะเนาะ
ร้อนมากตอนนี้คือ แดดบ่ายสองค่ะแดดบ่ายสอง เพราะฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่ารูปจะสวยหรือเปล่าแต่นะก็ไม่เป็นไร เราเน้นที่คน
จะข้ามถนนยังไงก่อน
ถนนอันนี้คือถนนกี่เลนนะน้องนิว
18 เลน ถนนสายเอเชีย
ผิวไหม้หมดแล้ว
เดินไปตรงนู้นอีก
จริงๆแล้วแบบครีมกันแดดน่าจะเข้านะ
เดินไปนู่นอีก โน้นไปทางม้าลายนู่น
มึงวิ่งตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องทางอะไร
ไม่เอารถเยอะ เดี๋ยวตุย
เนี่ยเขาติดไฟแดงแล้วแป๊บนึงดิ เขาติดไฟแดงอยู่
ประมาณบ่าย 3มาถึงได้ข้ามอ่ะ
ไปเข้าทางม้าลายไป
ได้นี่แป๊บนึง มา ตอนนี้ก็เดินถึงเสาชิงช้าแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะติดตามได้ที่เพจ Gusttee เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะลงรูปสวยๆให้ดู ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่ไหนเธอ
วัดหัวลำโพงครับอันนี้ก็คือเราจะไปทำบุญกัน
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดหัวลำโพงนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดหัวลำโพงกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เราก็อยู่ที่วัดหัวลำโพงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำบุญโลงศพค่ะ แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์นะครับขอบคุณพี่แบงค์นะครับ FC จากเยอรมันครับเพราะว่าพี่เขาได้ติดต่อเรามาเมื่อเช้า
ค่ะ ใช
บอกว่าชื่นชอบคู่กับเราก็ขอบคุณพี่แบงค์อีกทีครับ
่
แล้วก็พี่แกก็ได้บอกว่าได้มอบเงินขวัญถุงให้เราส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะมานำเงินส่วนนั้นที่พี่แบงค์ให้มาทำบุญที่วัดหัวลำโพงอีกทีนึงครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์นะครับที่เอ็นดูพวกเราครับ ที่ชื่นชอบพวกเรา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่แบงค์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณจากใจจริง
ขอบคุณครับ
ๆนะคะ ที่เอ็นดู แล้วก็ น้องสัญญาว่าน้องจะเป็นเด็กดีแล้วก็รักกันแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะ
อันนี้อะไรนี่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยว เราไปทำบุญ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อค่ะ โอเค
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วหนึ่งวัน ก็ยังไม่ได้กินข้าวกันทั้งวันนะ ก็ทั้งไปทำบุญทั้งไปเดินเล่นมาก็เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อน ก็ฝากติดตามเพจ Gusttee Official ด้วยนะครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ หรือว่ามีคำแนะนำอะไรอยากจะแนะนำพวกเรานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ครับ